ว่าด้วยเรื่อง Dewberry ออกใหม่อีกแล้วจ้า ได้มาใหม่อีกแล้ว แต่ว่ามีคนแอบกินก่อนยังไม่ทันทำคลิปเลย หลายหลายนะ นี่ช็อกโกเบอร์รี่ เป็นช็อกโกแลตและเบอร์รี่เหล่าเบอร์รี่ต่างๆ ใครนะช่างมาแอบกินของเราก่อน นี่ ข้างในเป็นแยมเบอร์รี่ จะบิดครีมให้ดู
ว้าว
โอ้ครีมเป็นสีออกม่วงๆ ถ้ามองดีๆ จะเป็นออกม่วงๆอ่อนๆ แล้วก็เป็นแยมก็เป็นสีม่วงเข้ม นี่ ชิมชิมหืมหอมเหมือนหมากฝรั่งเลยเฮียชิมไหม
พี่มองถ้าเกิดเหมือนหมังฝรั่งชิมหน่อย
เอายังไม่กินหน่อยแล้วใครอ่ะ กูเหรอ ปิ่นยังไม่กินเหรอ
ยัง
อ้าวเหรอแล้วก็กูอ่ะ
กินหน่อย
เอากับเฮียอยู่กับเฮีย
เอาแม่ข้าซะดีๆออกไม่ได้
อืม หอมหอมนะ แต่ว่าได้แล้ว แต่ว่าตัวตัวช็อกโกแลตจะมีความขมขมนิดนึง Dewberry ออกใหม่อีกแล้ว เอารสใหม่มาอวด <laughs> ใครยังไม่เคยกิน เนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรกปะ
อือ
ครั้งแรกปะ
อร่อย
บ๊ายบาย
อร่อยมาก